เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงนะครับ แล้วก็มันมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมเอ่มนี่นะครับ อันดับแรกเราก่อนที่เราจะไปสุ่มไปอะไร เราก็มาดูชุดก่อนก่อนนะครับ เป็นกิจกรรมนะครับ เนเนี่ยครับ เนโครแมนเซอร์นะครับ ราชาทมิฬนะครับ เหมือนคล้ายๆแบบไอชุดหมาป่าผู้หญิงนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวเสื้อกันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นไงก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับ นี่นะครับเสื้อนะครับ เป็นเสื้อสีม่วงนะครับ เสื้อโค้ทเป็นผ้าคลุมนะครับ มีลายสักนะครับ มีลายสักเป็นแบบอักขระคลามาอะไรประมาณนี้ โอ้โหกางเกงโคตรเท่นะครับ กางเกงโคตรเท่โคตรเฟี้ยว มีลายตัดแบบแบบรอยข่วนหมาป่าอะไรประมาณนี้ครับ มันเท่มากนะครับ กางเกงตัวนี้นะ ผมชอบว่ะแล้วก็เป็นรองเท้าบูทลายสีทองไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยชอบนะครับ แล้วก็เป็นทรงผมสลวยสวยเก๋ผมยาวสีขาวสีบอลแถบสีม่วงนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็สีหน้าเนี่ยโคตรเท่ สีหน้าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเป็นตาสองสีนะครับ มีรอยแบบรอยแผลเป็นสีแดงแล้วก็ปากม่วงๆแดงๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่โอ้โหขอลองอย่าเพิ่งมานี่ครับในกิจกรรมนี้นะครับ ก็มีท่านี่ครับท่ามาใหม่นะครับ เป็นท่า <coughs> เป็นท่าจตุรเทพหรือเขาเรียกว่าท่าอะไรเนี่ย ท่าของของกิจกรรมแรมเพจอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยครับ เป็นท่าสีธาตุอะไรประมาณเนี้ยนี่ครับท่าจตุรเทพนะครับ เนี่ยปืบฟันแท่นหินปึ้งนี่มังกรโผล่ที่หลังโคตรเท่โอ้โหโคตรเท่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่ามันเป็นกิจกรรมแบบไหนสุ่มแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เข้าไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ เป็นกิจกรรมสุ่มเป็นแบบวงล้อที่มันมีกิจกรรมก็มีเป็นในเจ้าเสื้อตัวนี้นะครับ เป็นชุดเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ เป็นของรางวัลใหญ่แล้วก็มีเป็นนี่นะครับ เป็นท่าที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้ แล้วก็มีเพชรเก้าสิบเก้าแล้วก็มีกล่องสุ่ม skin ลูกซองไฟนะครับ แล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วก็บัตรตัว diamond นะครับ แล้วก็มีของเป็นกระเป๋านะครับ แล้วก็นี่ครับ บัตรโง่ๆสองอันนี้นะครับ และไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ลองกดไปที่ ยี่สิบ เพชรกันก่อนเลยนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ยี่สิบ เพชร ได้ตัว diamond มาก็ถือว่าคุ้มนะครับ และ สิบ ครั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ แต่ว่าเพชรไม่พอมีอัญเชิญแบบพิเศษนะครับ ห้าสิบ เพชรนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ลองดูครับ ลองดูสักหนึ่งครั้งก็ไม่เสียหายครับ ลองดูครับ ไปเฮีย <laughs> ลองดูหนึ่งครั้งก็ไม่เสียหายว่ะทุกคนครับ กดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับทำคลิปต่อไปและผมลงคลิปทุกวันแน่นอนนะครับ กดไปอีกทีหนึ่งไป เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนนี่ครับและในกิจกรรมนี้นะครับเมื่อเราสุ่มครบสิบครั้งเราก็จะได้ตั๋วนี้นะครับเป็นตั๋ว skin ปืนนะครับแล้วก็ตั๋ว diamond สองอันนะครับถ้าครบยี่สิบครั้งและสี่สิบครั้งก็ได้กล่องสุ่มแบบกล่องศพนะครับและก็ยังมีอีกนะครับเป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับนี่ครับพลองมังกรฟ้าเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบสามก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงพรุ่งนี้นะครับกิจกรรม สำหรับไอ้พลองมังกรฟ้าหรือไอ้ไม้เบสบอลนะครับและนี่ก็เป็นรวมกิจกรรมดีไอเทมฟรีนะครับก็มีตั้งแต่วันที่สิบสองถึงวันที่สี่กรกฎาคมเลยนะครับมีกิจกรรมแบบมากมายนะครับของแบบของฟรีพวกนี้ก็เป็นของ rare ได้เหมือนกันนะครับแบบมันก็อาจจะกลับมาขายเป็นเพชรอะไรอย่างนี้หรือมันอาจจะไม่กลับมาเลยนะครับของฟรีพวกนี้ก็เป็นของ rare ได้เหมือนกันอย่าลืมเข้ามาทำกันด้วยนะครับและนี่ก็เป็นกิจกรรม login นะครับ login หนึ่ง หนึ่งวันนะครับรับ Go Royal นะครับ login สามวันนะครับแล้วก็รับเป็นตัวที่ตั้งนี้หน้าล็อบบี้สามอันครับแล้วก็ login ห้าวันก็รับเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับแล้วก็ login ครบเจ็ดวันนี่ครับรับเป็น skin รถบิ๊กฟู้ดนะครับเป็นของเสือขาวนะครับมีเรียกว่าของตาพยัคฆ์นะครับเสือขาวเอฟเฟกต์ลายสายฟ้าสีม่วงนะครับโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับเอาเรื่องอยู่นะครับแล้วก็เป็นนี่นะครับกิจกรรมไม้เบสบอลนะครับไอที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับยืนหยัดครบ ร้อยยี่ครับฟรีอาวุธสัตว์เทพนะครับตอนพลองมังกรฟ้าโอ้โหพูดเยอะจนเสียงแทบหายแล้วครับนี่ครับเอาตัวรอดร้อยยี่สิบนาทีครับ ก็คือเข้าไปเล่นในเกมนะครับอยู่ในเกมครับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ได้รับไปฟรีๆเลยครับเป็นของดีของฟรีนะครับอย่าลืมเข้ามาทำกันด้วยนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าคุณดูช่อง TiwD นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับกดกระดิ่งกันเลยนะครับจะได้แบบเห็นคลิปก่อนใครนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ